ขอบคุณนะคะ ขอบคุณดอกทองนะคะ ที่มอบให้นะคะ ข่อยบ่ไหวหรอกเว้ย อิจฉาก็แล้วแต่ก็ไปเคลียร์กันเอาอย่ามาทำแบบนี้ ขอบคุณช่อดอกไม้สวยๆด้วยนะคะจากพี่ๆเวียงคุกจากพี่ๆบ้านเอบีนะคะ แล้วก็จากพี่ๆบ้านบอยสิริชัยฝากดอกอะไรวะ ข่อยบ่ไหวหรอกเว้ย อิจฉาก็แล้วแต่ก็ไปเคลียร์กันเอาอย่ามาทำแบบนี้ แล้วต่อไปหนูต้องเจออะไรบ้างอะทุกคนหนูต้องเจออะไรบ้าง ข่อยต้องเจออหย่างแน่ข่อยต้องเจออหย่างอะมันมากกว่านี้บ่อันนี้แค่ดอกทองต่อไปคือต้องเจออย่างเจอคนเอาน้ำกรดมาสาดหน่าข่อยตีหรือแบบไหน มันไม่มีบารมีไม่เกิดอันนี้คือเรื่องจริงอันนี้คือเข้าใจพยายามนิ่งมาตลอดทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าพึ่งแบบ ใจเย็นๆนะคะอย่าพึ่งคือมันไม่ใช่ ตอนเนี้ยมันมาขนาดนี้แล้วอ่ะแสดงว่าลุกแล้วเว้ย ลุกเขาลุกแล้วแล้วต่อไปงานต่อไปเขาจะเจออย่างแน่ไปถามก่อน ถ้าไม่โอเคก็ไปเคลียร์กับเขานู่นมันไม่ใช่ความผิดของฉัน
จริงๆเล็กๆน้อยๆเราเจอมาเยอะแล้วนะคะแค่เราไม่
เออเราอดทนมาตลอดอ่ะ
แค่เราไม่พูดแค่นั้นเอง
อย่างวะ เฉพาะเรื่องของเราคือเราทนมาตลอดอยู่แล้วแต่นี่คือแบบอ่ามันเป็นเรื่องของ ของความรู้สึกเรา ของความสัมพันธ์ของเรา เราต้องอดทนได้ให้มันได้อยู่แล้ว ข่อยถามว่าข่อยบ่ดีมองใดที่ข่อยเขามาแล้วข่อยมาซอยให้คนของเจ้าดีขึ้น เขาดีอยู่แล้วค่อยมาเสริมมันไม่ดีหรอหรือจะต้องการใครต้องการใครที่มันดีกว่านี้หรอ หรือไม่ต้องการใครเลย ถ้าไม่ต้องการใครเลยคือพักก่อนตั้งสติตัวเองก่อนแล้วก็คิดมาตัวเองแบบคือยังไงก่อนต้องการหยังหวังหยังนี่ ว่าเป็นเจ้าชีวิตเขาแหม มันเกินไปมันทำอย่างนี้มันเกินไปเด้ มันเกินไปมากๆ